จะเป็นยังไงเมื่อพี่ท็อปสมัคร ID ใหม่ Free Fire ไปเล่น คืออยากรู้ว่าผู้เล่นใหม่สมัคร ID ใหม่มาเล่นกันเนี่ย เขาจะเล่นโหดกันไหม เดี๋ยวเราไปเล่น rank กัน โอ้โห รู้สึกว่าต้องเวล5นะ ตอนนี้พี่ท็อปเวล1เดี๋ยวเราต้องไปเล่นโหมด 4-4 ธรรมดาก่อน โอ้โห แทบจะจำ feel นี้ไม่ได้ คนในทีมของเราแบบเป็นชุดผู้เล่นใหม่กันหมดเลยทุกคน แล้วก็มี bot วิ่งไปวิ่งมาแบบเนี้ย คือแทบจะจำไม่ได้ ย่อไปย่อมานะพ่อหนุ่มบักลีคนนี้ก็ให้ของเราด้วย คือแบบใจดีมากถึงเขาจะไม่เปิดไมค์ก็ตาม และเล่นไปเล่นมาพี่ก็เลเวล2เป็นที่เรียบร้อย แล้วประเด็นนะไอดีใหม่นี่ของยังถูกอ่ะ ดูดิ ได้ท่าทางอีกเติมไม่เท่าไหร่เอง ก็เข้าใจแหละว่าตอนแรกใช่ไหมมันก็จะแต่บอทยืนขาแข็งๆแล้วก็ยิงไปยิงมาแม่งมีแต่หัว และพี่ก็ยังสงสัยเลยว่าทีมตัวเองเนี่ยเป็นบอทด้วยหรือเปล่ามีพี่เป็นคนคนเดียวใช่ไหม สุ่มตี้ไปตี้มา เจอคนมาย่อให้น้องเหงาคนนี้ คือพี่ว่านี่แหละ อาจจะเป็นเพื่อนซี้ของพี่ในเกม ID นี้ก็ได้ และพี่ก็ได้ทำการ add เข้าไป และตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันที่เรียบร้อย เดี๋ยวเชิญน้องคนนี้มาเล่นด้วยเดี๋ยวนี่ไงพี่ว่าไม่ได้ปิดไมค์เขานะแต่ทำไมไมค์มันล็อกอย่างนั้นหรอ คะแนนความประพฤติไม่ดีนัก พี่ก็เลยแอบสังเกตการของไอ้คนนี้ มันยิงเข้าไปทั่วแล้วมันก็เลือนไปทั่วด้วยนะไอ้หมอเนี่ย ไปไปมา มากดออกเกม กูไม่เอามึงเป็นเพื่อนแล้วแบบนี้ แล้วก็มีคน add พี่ท็อปมาอีกหนึ่งคนพี่ท็อปก็รับเลย เพราะว่าตาที่แล้วเขาเป็น MVP ของเกมพี่ ตอนนี้มีทั้งเหงาแล้วก็น้องกูไหว เรามีเพื่อนสองคน แต่ไปไปมามาบักเหงาเนี่ย ไม่ได้สนใจใยดีเราเลย แต่ยังมีเพื่อนใหม่ของพี่คือกูไหวนั่นเอง เขาก็จะมาเล่นกับเราในเกมนี้กันด้วย สงสัยเหงาตามชื่อ
ไม่เล่น เล่นแรงใหญ่
และพี่ก็พยายามอธิบายไม่ว่าจะสวัสดีถามชื่อต่างๆนานา แล้วก็บอกว่าเวลน้อยอ่ะเขาก็ไม่ได้สนใจใยดี เขาก็มัวแต่แต่งตัวแฟชั่นของเขาไปเรื่อย พี่ก็พยายามอธิบายนะ แต่เขาก็ออกจากตี้ไป หรือว่าจริงๆแล้วสองคนนี้อาจจะไม่ใช่เพื่อนซี้ของเราก็ได้ พวกนายสองคนจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป และพี่ก็เล่นไปเล่นมา จนตอนนี้พี่ก็เวล5เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าจะขึ้นมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเวล5เนี่ยโอ้โหเล่นแต่หมวดทั่วไปธรรมดาสำหรับน้องๆ คนไหนนะครับที่กำลังหาร้านเติมเพชรหรือว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire Roblox ต่างๆนะครับและตอนนี้พี่ก็จะแนะนำนั่นก็คือร้านพี่ท็อปเองนะครับผมมีแบบ UID นะไม่ได้รับแบบเมลพาสใช้แค่ UID ในการเติม และตอนนี้ร้านพี่มีแอปด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับทักเฟซพี่ท็อปมาได้เลยนะครับหน้าโปรไฟล์เลย วันนี้นะครับพี่ท็อปจะไปสุ่มแชทโลกกันดีกว่า ดูซิว่าเราจะเจอเขาเตะออกจากตี้ไหมเพราะว่าเราเวลไกล
ดีครับผม
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ย
เล่นด้วยได้ไหมครับเนี่ย
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ15
อุ้ยอายุ15พี่อายุ15ชอบเลยนะเนี่ย
หา
พี่มีไอจีไหมอ่ะ
มีครับ
ถามพี่เจนะ
มีครับ
ทำท่าไอจีหล่นหน่อยพี่
ไม่ลงไม่หล่นแล้วนะ ถ้าอยากได้ก็ไปหน้าโปรไฟล์นะครับ ฟรีไอจอมาได้นะคะ สวัสดีครับ
ครับ คุณหล่อ
เล่นเปล่าเราเล่นไหม เล่นแรง
แค่แรงหนึ่งเหมือนกันครับ
ได้ครับ พี่ก็แรงหนึ่งเหมือนกันเนี่ย น้องเนตตี้น่ารักมากไปดูกันว่าน้องจะพาพี่ท็อปได้ที่หนึ่งไหม นายเราเจอคนแล้ว ลูก2,000 เมตร <laughs> จบละนายตัวด้านบนนะระวังด้วยมันขึ้นไปบนบ้านแล้วนี่เลยตามมาตามมานี่เลยอยู่นี่นี่ปับปับแตก นายได้ยินเราเปล่านาย
ไม่มีกุญแจ
เราต้องเอากุญแจจากไหนอ่ะต้องเอากุญแจที่ไหน ยิงใช่ไหมโอเคต้องยิงมันเหรอ รัดทำไมไม่เปิดแล้วน้องเอ้ยที่ไม่ต้องไปแล้วเด็กขังอยู่ในนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอกมาฟันกันตรงนี้แหละเล่นไอวอลตรงนี้แหละวนพากันวนไม่รู้ทำหาอะไรแล้วชีวิตนี้นายมีอีกนะ นาย มีอีกเยอะเลย มันแตกแล้วเจ็บ หมดไปแล้ว และในเกมนี้พี่ก็พาน้องๆเขาชนะไปนั่นเองครับหน้าล็อบบี้น้องเขาเปิดไมค์นัดหลังๆไม่เปิดเลยคุยคำสองคำแล้วก็ปิดไมค์หนีและในเกมนี้พี่ก็บวกมาตั้ง100 กว่าแต้มเลยด้วยกันขึ้นมาบอล3ไปที่เรียบร้อยเอาละทุกคนพี่เลเวล6แล้วและใน EP หน้าพี่จะมาปั้น ID นี้ให้มันโหดยิ่งขึ้นตอนนี้เราไม่มีของเล่นเลยรอติดตามชมได้เลยครับ